สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดหน่อไม้ถุงหน่อไม้สดเฮามานึ่งใส่ถุงยามอยากแกงเฮาก็มาแกงนะครับเฮ็ดจั่งใดมันสิบ่เน่าบ่เสียนะครับเนาะเฮ็ดง่ายๆครับพี่น้องเฮ็ดง่ายๆง่ายๆนะพี่น้องเนาะนี่สิตั้งกล้องให้เบิ่งเด้อนี่เด้อนี่ อันนี้สูตรข่อยเฮ็ดสูตรพ่อใหญ่ไก่เฮ็ด หน่อไม้ คีบนึ่งสุกแล้วนะครับนึ่งพอเฮิมๆนี่ล่ะ นึ่งสุกแล้วเฮาใส่ในถุงจังซี่ล่ะคีบใส่ถุง เฮาคีบใส่ถุงนะครับ เฮาคีบใส่ถุงพอประมาณ นะครับ บ่ต้องเอามือจับดอกมันร้อน คีบใส่ถุงนะพี่น้อง เก็บไว้กินโดนได้พี่น้องนี่บ่เน่า อันนี้พ่อใหญ่ไก่เฮ็ดบ่สุกเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ด น้ำเฮิม ไอ้น้ำหนักก็บ่สั่งดอก เอามันพอประมาณ นี่ถุงนึงก็แกงอิ่มพุ่นล่ะพี่น้อง หน่อไร่เด้นี่พี่น้อง หน่อไม้ไร่ เบิดอายุมันแล้วล่ะหน่อไม้ไร่ก็ได้เบิดยามมันแล้วไปเล็มเอา ได้เหนียงมันนะพี่น้อง อันนี้เฮามาเฮ็ดใส่ถุงก่อนพี่น้องนี่เฮ็ดใส่ถุง นี่เฮ็ดใส่ถุงคีบใส่ถุงจังซี่ล่ะ นะครับ คีบใส่ถุงเฮ็ดไว้กินยามมันอืด ยามมันบ่มีพุ่นล่ะแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย แต่ว่าคันยามมันอืดเพิ่นบ่อยากกินดอก มันหลาย อันนี้เฮาคีบใส่ถุงจังซี่พี่น้อง คีบใส่ถุง คือความปลอดภัยของมันเฮาเฮ็ดบ่ให้มันเน่า บ่ให้เน่าเลยพี่น้อง ที่ได้มัน หามาเมื่อยหามายากหน่อไรมันหายากเดี๋ยว นี้มันยากแล้วบ่มีแล้ว เดี๋ยวมามื้อนี้ก็เอาค่ำๆ ไปเล็มหน่อไรหน่อไรเขาหน่อไรน้ำหมอกแล้ว ฝนก็ตกก็ส่ำนี้ล่ะฝนก็ได้ อันนี้หน่อไรพี่น้องเจ้าของเฮ็ดบ่กินดอก ไว้ต้อนแต่พี่น้อง สูตรมันก็ลองเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ แต่ข้อยเฮ็ดเขาบ่ได้เฮ็ดขายข้อยเฮ็ดไว้ ต้อนพี่ต้อนน้อง หน่อไร หน่อไม้ไร่ครับ น้ำมันอึดมันแซ่บแซ่บน้อยๆก็แซ่บหลายน้อยๆก็แซ่บแซ่บ การเฮ็ด หน่อไม้อัดถุง หน่อฮวกก็เฮ็ดคือกันนี่ล่ะพี่น้อง หน่อฮวกก็เฮ็ดคือกัน อันนี้เฮาใส่ถุงเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว เอาใส่ถุง ใส่ถุงเลยนี่ อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำตาลนะพี่น้องเด้อนี่ถุงน้ำไม้ข่อยนี่ นี่คือน้ำตาลเด้อน้ำตาลตักน้ำตาลใส่ ใส่น้ำตาลใส่กะทิเหีดต้มบอกเบิดแล้วเขาก็ ยางฮัด ยางฮัดเลย ยางฮัดได้แล้วเขาจะหนีมันบ่ เขาเอามาหนึ่งอีกเที่ยนึงพี่น้อง อันนี้ก็ ใส่น้ำตาล อันนี้สูตรพ่อใหญ่ไก่เฮ็ดเด้อนี่เด้อนี่ ใส่น้ำตาลเหีดลมออกเหีดลมออก เหีดลมออก เหีดลมออก ฮัดฮัดฮัด นี่ฮัดฮัด น้ำตาลนั่นสิซอยให้ บ่เน่าไหมพี่น้อง กันบูด ด้วยน้ำตาล นี่เขาสิไปแกงเขาก็ไปทุบทุบทุบต้มเลย ล้างน้ำทุบต้มทุบแกงได้เลยนี่ ข้อยเฮ็ดแต่จังซี่เฮ็ดแล้วมันก็บ่เน่าจักเที่ยนั่นนะ ก็เลยแนะนำให้พี่น้องเฮ็ดบ่เที่ย เพิ่นมีหน่อไม้เนาะ ถุงนึงก็หลายเติบอยู่ ฮัดในละหนึ่งเลย ภาษาเพิ่นเอิ้นว่าหนึ่งขาเชี่ยพี่น้อง หนึ่งขาเชี่ย ได้หลายถุงอยู่มื้อนี้ หนึ่งขาเชี่ยหนึ่งขาเชี่ย ฮัดอย่างฮัด บัดท่านหนึ่งแล้วหนึ่งบ่โดนพี่น้องหนึ่งเพราะมันร้อนนี่ละ ประมาณ5 นาที10 นาที หนึ่งแล้วก็เขาก็ เอาลงจากไฟแล้วเขาก็ มาซ้อนถุงอีกชั้นหนึ่ง เพราะมันเย็นแล้วก็จังซ้อนถุง เพราะหนึ่งใหม่ๆมันสิอุ้งปุ้งอยู่เด้พี่น้อง มันสิไข่อ่องล่องอยู่ อันนี้คือสูตรพ่อใหญ่ไก่เด้อเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อผู้ใดก็ได้ แต่เฮ็ดมาบ่เน่าจากถุงเด้อนอไหลนอหวกบ่เน่าเด้ ใส่น้ำตาลละหนึ่ง บ่ต้องดูดลมออกบ่ต้องฮีดออกก็นี่ซ้ำนี้มันก็นั่นแหละ ปิดฝานึ่งเลยพี่น้อง นี่คือเฮานึ่งเลยพี่น้องเนาะ นี่ ก็เอาไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ไปลองเฮ็ดเบิ่ง แต่ว่าพ่อใหญ่ไก่เฮ็ดมันบ่เน่า บ่เน่าเลยนะ เอามาเปิดแล้วก็ล้างต้มจักหน่อยก็กินได้เลยนะครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณครับ